ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมแก๊งล็อกเทอร์โบครับ นำทีมโดยออลอฟครับ จะมาแสดง เดี๋ยวดูกันนะครับ กระดาษนะครับ ไม่มีอะไร ฉีกกันให้เห็น ฉีกฉีก ฉีก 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 ฉีกแล้วนะครับ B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  แล้ว เสกด้วยเสกด้วยเสกด้วย
อ่านยังวะ
แป๊กเกือบแป๊ก มันยอดมากเลย มันมาเหมือนเดิมได้ไงอ่ะ โอ้ยมันยอดมากเลย ดูดู มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมึงทำได้ไงวะเนี่ย
มึงทำได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
มันยอดมากเลยครับ
มึงทำได้ไงครับ โอ้โหยอดเลย
พอจบ แก๊งล็อกเทอร์โบ ขอบคุณครับ